เพราะอะไรเขาถึงยังมาส่องเรา การที่มาส่องเนี่ยแค่อยากจะอัปเดตชีวิตของเรา อยากรับรู้หรือว่ายังอยากที่จะกลับมาติดต่อพูดคุยกัน เดี๋ยวเราลองมาเช็คคำตอบกันนะคะ ว่าการที่คนเก่าคนนี้ที่ชอบมาส่องเราอะ มีแนวโน้มอยากกลับมาไหม หรือแค่การส่องอัปเดตชีวิตทั่วๆไป โอเคค่ะ เดี๋ยวนะชาให้ไพ่ชุดนี้ตอบนะคะ ขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วย ใบที่สอง แล้วก็เอ่อควีนไม้เท้า แล้วก็ไพ่ สี่เหรียญ อ่ะ นะชาขออีกสามใบละกัน เจ็ดถ้วยค่ะ แล้วก็ หนึ่งดาบ แล้วใบต่อมานะคะ King of Swords โอเค นะชาว่ามีคนที่เขารู้สึกเสียดายคุณ ยังไม่ได้อยากที่จะจบกับคุณจริงๆ คือในความสัมพันธ์นี้นะชามองว่าเขาอยากที่จะเก็บคุณไว้ในชีวิตของเขา แต่ว่ามันจะเป็น energy ที่แบบ เหมือนเขาเสียดายคุณสมบัตินะคะ ข้อดีของคุณ บางคนก็คือเขาก็มองว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือบางคนเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่มักจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต มี connection ดีๆนะคะ เขาก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าคบคุณไว้อะ มันก็อาจจะเอื้อประโยชน์หลายๆอย่างนะคะ กับชีวิตของเขา หรือบางกรณีก็คือเขารู้สึกว่า อืม คุณดู ดูแบบดูสวยขึ้น ดูหล่อขึ้น ดูมีเสน่ห์ขึ้น ดูมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในหลายๆด้าน ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมตอนที่อยู่กับเราไม่เห็นคุณดูแลตัวเองดีขนาดนี้ แต่พอไม่มีเขาแล้วอะ ทำไมชีวิตของคุณดูเปลี่ยนไป เขาก็เลยเกิดความรู้สึกเสียดายนะคะ อยากที่จะกลับมาในชีวิตของคุณ เหมือนอยากจะเก็บคุณไว้ อยากจะดึงคุณกลับเข้าไปในชีวิตของเขา แต่ว่าในเบื้องต้นอะที่ถามว่าอะมาส่องเนี่ย ส่องเฉยๆไหม ส่องผ่านๆไหม ไม่ใช่ส่องผ่านๆค่ะ แต่เป็นการส่องเพราะว่าเริ่มรู้สึกเสียดายคุณ เริ่มรู้สึกเห็นค่าคุณ แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างที่จะดึงความสนใจของคุณกลับเข้าไป แต่เบื้องต้นมันก็เป็นแค่เหมือนอยากที่จะ ดึงคุณกลับไปอะแบบให้เราพูดคุยกันได้อะ แต่ยังไม่ถึงขั้นว่าจะกลับไปคบกันเป็นแฟนนะ ออกแนวแบบบางคนก็คือกักกักคุณไว้อะ หรือบางคนก็อาจจะเก็บคุณไว้แบบเป็นสต็อกอะ เป็นเผื่อเลือกอะนะ แต่ถ้าในอนาคตอะ อืม มันก็ไม่แน่นะ มันก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์เหมือนกัน เพียงแต่เบื้องต้นนะคะ การมาส่องครั้งนี้อยากจะกลับเข้ามา แต่กลับเข้ามาในรูปแบบที่ยังไม่ถึงขั้นว่าเป็นแฟน อาจจะเป็นเพื่อน เป็นคนคุย เป็นตัวเลือก เป็นทางเลือกนะคะ หรือพยายามที่จะเก็บเป็น connection ดีๆต่อกันไว้นะคะ แต่ณชาก็ยังเห็นโอกาสพัฒนานะคะ ไพ่ใบนี้ King of Swords ซึ่งถ้าในความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณไม่ได้รีบร้อนนะ วันหนึ่งอะณชาว่าเดี๋ยวมีเกณฑ์ที่คนคนนี้เขาจะทักคุณเข้ามา แต่การทักเข้ามาเนี่ยอยากให้คุณคุยกับเขาในลักษณะที่แบบเหมือน บรรยากาศแบบสบายๆเหมือนเพื่อน อย่าทำให้เขาอึดอัด และปล่อยให้ฝ่ายเขาอะถ้าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์จริงๆ ให้เขาเป็นคนที่ action เพิ่มขึ้นมาเอง ให้เขาเป็นคนเข้าหาคุณเอง มันจะทำให้คุณดูมีเสน่ห์ ดูน่าค้นหามากกว่าที่คุณจะเป็นฝ่ายที่ action เข้าไปหาเขาก่อนนะคะ นี่ก็คือเหตุผลของการที่คนคนนี้มาส่อง อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นัชชาด้วยนะ ขอบคุณค่ะ